สวัสดีครับผม พีเพ นะครับ วันนี้ผมได้เจ้าตัวนะครับ iPad Gen เก้า นะครับ มาอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือวันเปิดขายวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่ หนึ่ง ตุลานะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อเลยครับ ตัวนี้เป็นตัว iPad ที่ทุกคนรอคอยผมว่าราคามันคุ้มมาก จริงๆมันก็ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ กับตัว หกสิบสี่ จิก Wi-Fi นะครับ กับ iPad Gen เก้า ซี พี ยู เป็น ซี พี ยู เอ สิบสาม Bionic นะครับ ผมทำการแกะกล่องเลย ผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่อยู่ในมือผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะเลยนะครับ อันนี้ผมสั่งจาก Apple โดยตรงเลยนะครับ ผมในการสั่งซื้อครั้งนี้นะ นี่ อันนี้เป็นกล่องครับ อันนี้เป็นกล่องพัสดุนะครับ เริ่มต้น Apple จะให้แบบนี้เรามาเลยครับ มันจะมีชีตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอแกะเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ จะขอแกะเลยนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับผม นะครับปึ๊บ นี่ ผมสั่งคือสีสเปกเกครับ ก็คือสีดำนะครับผม นี่ครับปึ๊บ นี่เรียบร้อยครับ ในกล่องนะครับจะเขียนว่า iPad แบบนี้เลย ตามที่เหมือน iPad Gen แปด เลยครับผม นี่ นี่ครับปึ๊บ นี่เลย ผมสั่งสีสเปกเกนะครับ แบบนี้เลยครับผม เป็นตัวหกสี่จิกนะครับ ให้ดูใกล้ๆครับ เขียนว่า iPad Gen เก้า นี่ครับผม เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ ผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มมาก จริงๆมันคุ้มมากจริงๆครับ ก็คือหกสี่จิกเลยนะครับ ซี พี ยู เอ สิบสาม Bionic ที่ผมบอกแล้ว กล้องหน้าก็คือ แปด ล้าน กล้องหลัง กล้องหน้านะครับ กล้องหน้า สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลังก็คือ แปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าจะเป็นแบบ เป็นแบบว่าเหมือน ipadpro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว เอ็ม วัน ครับ ที่มันเลื่อนตามเราครับ เหมือนเราวิดีโอคอลแล้วมันจะตามเราครับ ก็คือดีมาก อันนี้ผมชอบมาก กล้องหน้าคือโหดดีครับ กับราคานี้ ผมจะแกะเลยนะครับ อย่างแรกวิธีการแกะนะครับ มันจะมีชีทด้านข้างนะครับ แต่อาจจะอัปเดตตัวใหม่ครับ มันไม่มีชีทปกตินะครับ มันจะมีชีทให้เราดึงตรงนี้ครับ แต่ตัวนี้นะครับ มันจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะขอใช้คัตเตอร์เลยนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู เดี๋ยวผมดูล็อตผลิตนะครับ ก็คือวันที่ สิบห้า เดือนเก้าครับ สินค้าผลิตนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บเลยนะครับ ก็ตื่นเต้นอยู่ครับกับรุ่นนี้ ผมว่ารุ่นนี้มันราคามันแบบโอเคมากเลยครับกับราคา นี่ นี่ครับผม คุ้มมากปึ๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์ในกล่องด้วยนะ นี่ครับผม นี่ ในตัวนะครับ แต่ก่อนนะครับจะเป็นชีทพลาสติกนะครับ แต่รุ่นปัจจุบันนี้เป็นตัวกระดาษนะครับ เห็นไหมครับ ตัว ipadpro จะเป็นแบบพลาสติกใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้จะเป็นกระดาษนะครับ เห็นไหมครับ แค่ดูใกล้ๆเห็นเลยครับผม นี่ นี่สีดำนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์บนเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในกล่อง อย่างแรกครับก็คือสาย ยู เอส บี นะครับ เป็นสาย ยู เอส บี Type C to Lightning นะครับ ก็คือเหมือน iPad Air ที่แถมมา ipadpro ก็แถมมา หัวชาร์จนะครับ ก็เป็นขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับ นี่เลยที่แถมมากับกล่อง คือดีมากครับ ผมชอบ iPad อย่างหนึ่งก็คือหัวชาร์จยังแถมมาให้เราครับ ไม่เหมือน iPhone แถมแค่ตรงสายแบบนี้ให้เราเฉยๆ แค่หนึ่งสาย อันนี้คู่มือนะครับที่เราอ่านเป็นประจำนะครับ ทุกคนต้องอ่านแน่นอนครับ อันนี้หยอกนะครับผม นี่ครับ มาดูนะครับว่าสีดำจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับผม สามารถใช้เคสตัวเดิมกับ iPad Gen เก้า ได้นะครับ Gen แปด ได้นะครับผม ปึ๊บ นี่ครับ เรียบร้อย นี่แหละครับ เราก็ลองเช็คบริเวณเครื่องดูนะครับ ว่ามันเป็นไงบ้าง นี่ สีดำนะครับ โห สีดำมันสวยนะครับผม ดูครับ เวลาโดนแสง นี่ครับ นี่เลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดู นี่สีดำนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องเลยนะครับ นี่โลโก้ Apple จะมาพร้อม iOS เวอร์ชันสิบห้า เลยนะครับ ตัวนี้ ผมชอบอย่างหนึ่งครับ คือกล้องหน้ามัน สิบสอง ล้านครับ ตัวนี้ผมชอบมาก เป็นเลนส์ ultra wide นะครับ กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังเป็น แปด ล้านนะครับ เป็นเลนส์ wide เฉยๆนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ครับ เราก็เลื่อน Thai แบตเตอรี่นะครับ จะแกะกล่องมาก็คือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า Apple แกะกล่องมาเจออย่าตกใจนะครับ เพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถชาร์จเต็มได้ สมัยก่อนนะครับ อาจจะใช้เวลาในการชาร์จนาน สมัยนี้คือชาร์จเต็มเราถอดสายเลยนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi แป๊บนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับผม ขนาดขนาดมันจะเบานะครับผมเบา มันเหมือนอารมณ์เดียวกับ Gen แปด ครับขนาดเดียวกัน แต่หน้าจอผมรู้สึกว่าหน้าจอมันสวยขึ้นครับ อันนี้คือหน้าจอรู้สึกเลยครับว่ามันสวยขึ้นกว่าเดิม แล้วก็หน้าจอมันจะไม่ลึกมากจนเกินไปครับ ตรงระหว่างหน้าจอมันจะเป็นหน้าจอแบบแบบใหม่นะครับ ก็คือแบบเทคโนโลยีนั้นนะครับเพิ่งแต่เพิ่งมาใช้กับ Gen Gen แปด ไม่มีนะครับ หน้าจอ True Tone นะครับผมที่ว่าแสดงผลสีสันได้สวยงามนะครับ นี่นะครับผม แต่อันเนี้ยสงสัย Apple รักโลกครับผมให้เป็นชีทกระดาษมาปกติจะเป็นชีทพลาสติกนะครับ สงสัยช่วงนี้ Apple จะรักโลกครับ นี่เราสักครู่นะครับ วิธีการ setting นะครับ การตั้งค่าคือบางทีเราไม่ต้องมี Apple ไอ ดี ก็ได้ครับ เราไปหน้าถัดไปเราค่อยไปสมัครทีหลังก็ได้นะครับ นี่ภายหลัง Touch ไอ ดี จะอยู่เหมือนเดิมเลยครับ อยู่เหมือนเดิมแต่ลักษณะเหมือนกับ Gen แปด เลยครับ แต่อัพ ซี พี ยู อัพกล้องอย่างเงี้ยครับผม นี่เราเหมือนเดิม เราไม่ต้องทำอะไรครับ เราตั้งค่าแบบทั่วไปเลยครับ สีมันจะออกเข้มๆกว่าตัวของ ipadpro นะครับเรียบร้อย ผมขอตั้งแบบนี้เริ่มต้น นี่ครับ สีสันผมว่ามันสวยงามดีนะครับ หน้าจอ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบในกล้องหน้าให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นเลนส์ ultra wide จริงไหม อันนี้ผมทดสอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปฉบับเต็มในการเล่นเกม ในการ test ต่างๆนะครับ ก็กดติดตามช่องผมเลยนะครับผม อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกเลยครับ ใต้คอมเมนต์นี้ ดูนะครับ อันนี้เป็นเลนส์ทำก็คือเลนส์แปดล้านก็คือเป็นเลนส์ wide ธรรมดานะครับ ก็คือรุ่นตัว Gen แปด ก็เป็นเหมือน Gen เก้า นะครับ แต่ Gen เก้า มีการอัปเดตก็คือกล้องหน้าเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล คือเป็น Center Stage ก็คือการแบบเรา pan กล้องอย่างเงี้ยวิดีโอคอลอย่างเงี้ย มันจะตามหน้าตาเราครับผม ก็เหมือนกับ ipadpro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ครับกล้องหน้าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่ อันนี้กล้อง อันนี้หน้าผมนะครับ เห็นไหมครับว่ากล้องหน้ามันเป็นเลนส์ wide ครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ เป็นเลนส์ wide เลยครับผม นี่ นี่ครับ กดถ่ายได้เลยครับ นี่ครับ เป็นเลนส์ wide นี่นะครับผม เลนส์ wide นะครับ นี่ครับ ผมเห็นไหมครับ เป็นเลนส์ wide นี่ครับ เป็นเลนส์ wide นี่กล้องหน้า คือโอเคมากครับ วิดีโอก็สามารถถ่ายเป็นเลนส์ wide ได้นะครับ ผมเห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม test โอ้ คือดีมากเลยครับผม test กล้องหน้าเลนส์ wide ในตัว iPad Gen เก้า นี่ หน้าหน้ากล้องผมอาจจะหน้าตาผมอาจจะสดๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยหน้าตาไม่ดีนะครับ นี่ครับ เป็นเลนส์ wide นะครับผม นี่ นี่ครับ นี่ครับ สามารถถ่ายเห็นไหมครับ คือมันเก็บรายละเอียด contrast ได้ดีมากเลยครับ แต่บางที noise มันจะเยอะนะครับ อันนี้หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมกล้องหน้า noise เยอะ หากตัว ipadpro ก็ยังเป็น noise ครับ ไม่ต้องซีเรียสเลยครับผม คือมันเป็น noise แน่นอน เพราะว่าเขาเอามาส่วนมากเขาจะเอามาทำงานแบบการสอนออนไลน์ การเรียนออนไลน์ หรือว่าการ FaceTime นะครับ เป็นหลัก เช่นผมจะเข้าการ FaceTime ให้ดูนะครับ ผมจะเข้าไปที่เบอร์สักอย่างแล้วกันครับ แต่มันต้องมีเบอร์ให้ FaceTime ก่อนครับ สมมติผมจะ FaceTime กับสักคนนะครับ จริงๆมันจะมีตรง FaceTime ตรงนี้ครับ ถ้าเรา FaceTime ได้มันจะแบบกล้องหน้าติดตามเราครับ บางคนอาจจะเคยเห็นนะครับ FaceTime นี่ก็ประมาณนี้แหละครับในการรีวิว อันนี้สีสันหน้าจอนะครับ ผมให้ดูก่อน นี่สีสันสวยครับ นี่เลยครับ ผมว่าสัมผัสมันดีมากกว่าตัวไอตัว Gen แปดเลยครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า layer หน้าจอมันปรับปรุงได้ดีกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่าสีสันมันสวยครับ อันนี้ตัว iPad Pro นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสีสันหน้าจอว่ามันแตกต่างกันมากไหม ผมให้ดูก็ได้ เดี๋ยวผมจะมีรีวิวฉบับเต็มนะ แต่อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้คือรีวิวแกะกล่องนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับ เดี๋ยวผมขอปิดหมวดตรงหมวดมืดก่อนนะ นี่ครับ อันนี้คือหน้าจอสีสัน เดี๋ยวผมขอเปิดแสงตัวนี้ให้มันสูงสุดก่อนนะครับ นี่ อันนี้ก็ ผมว่าหน้าจอมัน โห คือหน้าจอมันสวยนะครับ อันนี้ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขนาดจอ สิบเอ็ด นิ้ว อันนี้ iPad Gen เก้า ดูหน้าจอครับ สีสันนี่แทบ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ แทบไม่ต่างกันครับ แต่ต้องยอมรับว่าสีสันสวยจริงครับ แล้ว layer ของการใช้งานหน้าจอนี้ ตัว touch screen ก็คือตัวเฟรม ตัวสีของหน้าจอครับนูนขึ้น ทำให้สีสันหน้าจอเห็นแล้วสีสันมันสวยงามครับ มองด้านข้างสีก็ไม่เพี้ยนนะครับ นี่สังเกตไหมหน้าจอมันจะคล้ายกันเลย นี่ครับผม ก็ประมาณนี้เลยสำหรับผมนะครับ จะมาพูดคุยเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมรีวิวอะไร เดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่องเกม เรื่องการเล่นเกม เรื่องการต่างๆนะครับ ของเจ้าตัวนี้ การ test กล้องหน้า ผมก็จะมารีวิวแบบฉบับเต็ม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ